ก็สวัสดีครับคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะสบอลเกม Roblox Bed Wars นั่นเองว้า
เย้
ว
เป็นไง
เย้วันนี้เราก็จะ
โอ้ย
work out ในทีมกันนะครับทุกคน แล้วก็จะมาเล่นเป็นทีมกันนะครับ ก็ตอนนี้เรามีทีมสี่คนก็คือคุณเคนด็อกโก้แล้วก็ผมแล้วก็นิดาแล้วก็ อี คิว นั่นเอง ก็ไปเริ่มกันเลย ผมเป็นหัวทีมใช่ไหม
ใช่แล้ว ที่นี่
อ้าวอ๋อ อันนี้ก็ก็อยู่ก็อยู่ก็อยู่แบบ squad นี่ครับ เล่นแบบ squad เกมได้เริ่มขึ้น มาถึงนะครับกับการเล่นตาแรกนะครับ ผมว่าครั้งนี้ผมต้องฟาร์มเหล็กอย่างเยอะเลย ซึ่งครั้งนี้คุณเคนโดเป็นคนอุดเตียงกับคุณชิน ผมว่าชินน่ะต้องต้องไปออกไปข้างนอกนะแล้วโดอยู่บ้าน
ครับ
ชินไปฟาร์ม emerald ให้เคนโดเคนโดจะได้ปลูกผัก
โอเค
ครับผม
คุณผมพร้อมแล้วนะผมมีขวานละ
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน อ่า
ไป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 กัน
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย ผมว่าผมจะตก
เฮ้ยแดงแดง เฮ้ยแดงเขาแดงเพิ่งคุมเองไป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 
เขียวเขียวเขียวระวังเขียวเขียวบุกเขียวบุกเขียวบุกบุกแน่นอนเขียวแน่นอนเอาเขียวก่อนเอาเขียวก่อนเอาเขียวก่อน
โอ้ my god โหบอม
เอาเขียวก่อนเอา
ไปไป
จุ๋ม
เขียวก่อน
ไปไปไป
ก็อยากเต็มเลย
เอาเขียวก่อน
สองรุมหนึ่งได้อยู่เอ้ยสองรุมสองได้อยู่
อุ้ยโอ้โหเหลือง
ตัวเดียวตัวเดียว
Barbarian หมดเลยเอ้ย farmer พวกนั้น farmer หมดเลยอ่ะ อีคิวอีคิว
ห้ามปล่อยมันอ่ะ
ถ้าสีเหลืองเอาไม่
อีคิวพร้อมนะอีคิวพร้อมนะ
อุ้ยมันหนีมันหนี
ได้มันก็ไม่มีทางที่จะเอา emerald ได้
เหนือตีเหนือตีเราขุดก่อน
มันทำอะไรกันอยู่มัวแต่ทำอะไรกันอยู่มัวแต่ทำอะไรกันอยู่
แทนเกม เรียบร้อย กินเอาเหลืองเหลือง
เราอาจจะต้องล้มเลิกเรื่อง
เรียบร้อย
ร่วงหมด
diamond ไว้ที่หลังละ
หมดหมดหมดเลยตัวนึงอยู่ตรงนั้นอ่ะอ้าวขุดบล็อกทิ้งทำไมครับขุดบล็อกทิ้งทำไมครับผมก็ต่อใหม่ได้ดิครับ
เหลืองบุกโดเหลืองบุกเหลืองบุกโด มาขุดทางทิ้งหมดเลยอ่ะ
ตาย
ลงไปแล้ว
โอ้ย
เรียบร้อยเก็บสวยครับ
ผมจะอัพ generator ให้กับทีมผมก่อนก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนี่อัพก่อน
แล้วก็ไปตีเหลืองกันดีเดียว อุ้ย ค่าล้างบางเขียว
เรียบร้อยเฮ้ยมีเขามีทำสติกเกอร์อะไรเขาทำอะไรจะทำอะไรแถวๆบ้านเขาด้วยอะ
เหลืองมันไม่ให้เราไปเอา emerald อะทำไงเดียวเดี๋ยวจัดการให้เฮ้ยเหลืองบุกเพื่อนเพื่อน
ผมขอกลับฐานก่อนผมขอกลับฐานก่อน
ผมสายอยู่ผมสายอยู่
ผมอยู่ผมอยู่ผมผมกำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้าน
วิ่งหนีดิ
รอก่อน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 รอผมก่อน
วิ่งดิ วิ่ง
คุณเคนโดทำทำเตียง obsidian ได้ไหมอะรอบนี้ขอเตียง obsidian ได้ไหมครับ
ได้แต่ผมขอวิ่งก่อน
อีคิว
เปลวแดงไหมครับคุณนิคิวเปลวแดงเปลวแดงไหม
โอ้ โหยิงไม่โดนลูกหมด
หรือให้ผมไปเอาคนเดียว
เอาเลยเอาเลยคุณเอาเลย
ได้ได้ผมไปเอาให้เพราะคุณนิคิวคนเดียว
ไม่รอด
ทีมแดงมีทีมหุ่นยนต์อยู่หนึ่งตัว ผมก็ไม่แคร์เพราะว่า
นั่นแหละ
เพราะยังไงผมก็เอามันได้อยู่ดีนั่นแหละ
ผมจะออกไปเอา emerald กิน
อ้าบาบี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 
ผมมีหนึ่งเม็ด
แผลเราเจ๋งเกิน
โอ้โหตายผมตาย
เออคุณไปบุกไปบุกไปบุกแดงกับผมนะ
เอาเอาเหลืองก่อนแดงเอายาก
เออตาย
เอาเหลืองก่อนดีไหมอะ
ไม่ผมอยากเก็บแดงอ่ะ
เอา เอาเหลืองเอาเหลืองเอาเหลือง
เอาเหลือง อ้าว
ใจเย็นแยก
เอาเหรอ
มัดมติเป็นเอกฉันท์มติเป็นเอกฉันท์
ก็ได้
โอเคนั้นไปแดงไปแดง
ว่า
ไปเหลืองไปเหลือง
<laughs> มันเอกฉันท์
เอกฉันท์ตรงไหนวะเนี่ย
เหลืองมันยึดตรงกลางซึ่งทำให้เราเอาเอ็มเมอรัลไม่ได้อะ
แต่เขาฆ่าเหลืองได้
เดี๋ยวผมไปยึดเดี๋ยวผมไปยึดบ้านมาให้
สวยด้วย แต่คู่นั่นแหละ
ฮะคุณทำเขาไม่ทำมันตายเหรอโอ้ดีดี
ไม่ใช่คุณโดเขาไปตบเขาตาย
โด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  ดูนี่นะ ดูนี่ไปซะดีๆนี่คือช็อตเทพช็อตเทพของช็อตเทพของคนเหนือ ทำอะไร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 
คนเหนือ
ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยเห็นคุณเหนือแล้วเห็นคุณเหนือแล้ว เอาเลยคุณเหนือเอามันให้ได้
อ้า โลโลโล
ปิ้ว
เห็นเตียงแล้วเฮ้ย ขึ้นมาได้เฉยขึ้นมาได้เฉย
เรียบร้อย
สวยงาม
ขึ้นมาได้เฉย ขึ้นมาได้เฉยแล้วก็ตาย
นี่คือช็อตเทพเหรอ
ช็อตเทพ
ช็อตนี่คือช็อต
เป็นเชิด
โอ้ช็อตเทพตรงไหนวะ
ช็อตเทพนี่คือวิ่งเข้าไปให้มันฆ่าเนี่ยนะช็อตเทพ
<laughs> ช็อตเทพ
ช็อตตายไม่ใช่ช็อตเทพหรอก
ช็อตเทพบายคนเหนือเดอะสปอร์ตออฟบอย
เทพตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> ช็อตที่เทพที่สุดในประวัติศาสตร์โลก
คุณทุกคนทุกคนลุมลุมลุมเหลืองหน่อยได้ไหม
โอ้แล้วคุณปลูกแตงโมในนี้เนี่ยนะคินโด
ช่วยช็อตเหลืองหน่อยได้ไหมคุณชินชินชินช่วยถอยช่วย ช่วย
ชอบ
ช่วย
มาแล้วมาแล้วผมช่วยได้ผมช่วยได้
ยิงเหลืองหน่อยได้ไหม ลงไปแล้ว
ผมยิงอยู่
ผมปลูกแตงโมในนี้มัน
คุณจะปลูก
เฮ้ยเฮ้ยโดนบาเบเลียน
มันบั๊กเด้งกลับขึ้นมา
นั่นไงมันบั๊กเด้งกลับขึ้นมาโอ้ลูกผมก็หล่นเอง หืมมันบั๊กเด้งขึ้นมาว่ะ บั๊กนี้ผมเกลียดมาก แต่ว่าถ้าถ้ามันถ้ามันเป็นถ้ามันขึ้นเกิดขึ้นกับผมผมก็ชอบมันแหละ
เฮ้ยตก
เอาเหลืองเอาเหลืองให้ได้เอาเหลืองให้ได้ผมบุกตลอดเลยตอนนี้เอาเอาบุกตลอดเลยดีกว่า
ยิงให้ลงแล้ว
อี คิว อี คิว อี คิว บุกพร้อมกัน ชีน่ะต้อง support ชีน่ะต้องอยู่ข้างหลัง เมียนชินแตกนั่นไงชินแตก เพราะชินกาก
เพื่อนมันมีไร่แตงโมอยู่ในบ้านมัน
มันซ่อนเอ้ยเอ้ยแตงโมแตงโมให้ให้พี่เต้ก่อน
บึ้มพี่เต้เอ็กซ์ไฟเรียบร้อย
เรียบร้อยขอบคุณครับ
พี่เต้เอาไป
ตุ้ม ตายหมด
Five minutes later.
เอาผมฆ่าเหลืองได้แล้ว
ใครไม่ช่วยหน่อย เอ้าเฮ้ยชนะ
ชนะ
เรียบร้อย
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้คุณคุณชินโกงคุณชินโกง
เออผมไม่ได้โกงผมช่วยโลกไว้
คุณชินโกง คุณชินโกง report ชิน
โอ้เทพเกิน
report ชิน โอเคนะคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ในตาที่สองแล้วครับแต่ว่าเป็นตาที่เราสร้างห้องเองนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ได้อยู่ทีมกับคุณ อี คิว แล้วก็ ทีมที่สองเป็นทีมของคุณชินแล้วก็คุณเคนโดนั่นเอง ผมคิดคุณคิดว่าเอ้ยคุณผู้ชมคิดว่าใครชนะใครชนะคอมเมนต์มาเลยครับ
เออคอมเมนต์ก่อนดูคอมเมนต์ก่อนดูว่าใครจะชนะ ผมอุดเตียงให้นิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวคุณอุดเตียงให้หน่อยอุดเตียงให้หน่อยผมขี้เกียจอุดเตียงมากตอนนี้
ผมอีกอุดนิดเดียวพอเรามันเทพเกิน
เรามันเทพเกินไปอะครับ
อืม
เทพจริงอะ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เตียงแตกแน่เอ้า
คุณผมตก
เป็นสายหล่นจริงๆนะเป็นสายหล่น
สายหล่นที่แท้ทรู
เออทุกคนคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าอยากให้ทำสายเอเออสิบประเภทคนในเบสวอร์ดีไหม
ผมว่าผมอยากทำนะแต่ว่า นั่นดิ
ต้องดูแฟนคลับว่าแฟนคลับอยากให้ทำไหม
อย่าขโมย อย่าขโมย
ผมตกอีกแล้วอ่ะ
คุณเป็นสายลงของแท้นะเนี่ยคุณถ่ายสายลงคือคุณอีคิวอย่างแท้ทูเลย
มันเริ่มการบล็อกช่องแล้วคุณ
ฮะ เขาบล็อกส้มกันเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็รู้ว่าเราจะอุดอะไรกันเดี๋ยวมันก็รู้คุณอีคิวมาที่ฐานคุณอีคิวมาที่ฐานเราสิ
กิจการ obsidian น่ะ
obsidian
ทุกคนรีบเอา pickaxe เอ็มเอ้ย pickaxe ก่อนเลย
นี่แหละเหตุผลที่ผมเหตุเหตุผล เหตุผลที่ผมผมฟาร์มมันนั่นแหละนี่คือเหตุผลเลยคุณอีคิวอุดตรงนี้คุณอีคิวอันนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอุดเพิ่มผมเป็นสายเตียงได้คุณอีคิวไม่ต้องอุดอย่างนั้นดิเอาเอาข้างบนออกข้างบนออกผมอยากให้มันเตียงเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ผมก็จะเอาบล็อกอื่นมาอุดแทนคุณอีคิวไปเอา gen gen หนึ่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะชนะ
คอยดู
คอยดูเถอะ ไปบ้านกลาง
คุณโดกันโหดเลยกันโหดเลย
กันโหดกากากเลยกันกากากเลยเราจะได้เข้าไปอย่างง่าย
กันโหดเลยกันโหดเลย
กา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 ก
จะจะจับ ถ้าบ้านมันกันด้วยไม้เดี๋ยวคุณปวกจะกินให้ยับเลย
ไปเลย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 คุณคุณอีคิวไปเลยคุณอีคิวไปเลย
ไปกันไปกัน
โอเค
เดี๋ยวผมปาบอลไฟเข้าไปให้ก่อนแล้วกัน
ได้ได้ได้
ปาล์มซี่
อืม โอ้มันอยู่มันตั้งถิ่นฐานอยู่โอ้โห
โอ้ โหมันมีธนู
ไกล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 
บึ้ม ยิงเลย
ไม่นะ
บึ้ม
เฮ้ย
ยิง
ผมต่อทางให้อยู่ผมต่อทางให้อยู่กำลังกำลังความเพิ่มโอเคได้ได้ของที่ดีที่สุดละได้อุปกรณ์ขุดที่ดีที่สุดละ
คุณเหนือเร็วเห็นเตียงแล้ว
ได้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 ผมผมกำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
แล้วรีบกันเร็วด้วยคุณเคนโด
โด
เยี่ยกันเลยกันเลยกันเลย
ไม่ต้องการไม่ต้องการนั่นแหละดีแล้ว
กันได้แล้ว สวัสดี
อีคิวอีคิวอย่าเพิ่งไปไปไปพร้อมกันเลยเฮ้ยอย่าอย่าแม่นธนูเกินไปดิแม่นธนูเกินไปแล้ว
เนี่ย
โอ้ย
มีสั่งห้ามแม่นธนูด้วย
ไปไปไปเหนือคุณเหนือวิ่ง
อ่าไม่มีบอล
ดิง ยิงมันยิงโอ้ยยิงไม่โดนเอ้ยเอ้าทำไมน่าจะแบบนี้ไม่ยิงไม่โดนเลยโอ้ยิงธนูขึ้นฟ้า
ไม่กบ โอ้ไม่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 โอเค
ขอเล็งก่อน
อย่าอย่าอย่า
เอ้ยลูกบอลไฟไม่วางผิดเฮ้ยเคนโด
อ้า หล่น
โอ้
โอเค
กระดาษ
ไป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 กันเถอะไปกันเถอะตอนนี้ อืม
ปิ้ว
ระเบิด อะไรเนี่ย
ตุ้มตุ้ม
เฮ้ยผมปาลูกไฟเข้าไปแล้ว
ใช้ทางผมใช้ทางผมใช้ทางผม
ปุ้มเห็นเตียง
ไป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 
ไม่นะเขาบุกแล้วเขาบุกแล้วเขาบุกแล้วไม่ไม่ไม่โดคุณโดคุณมีโด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
คุณบอกเลยคุณบอกไม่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 อย่าเข้ามา
ทำไงอะ
อย่าเข้ามา
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมผมว่าผมตายแน่นอนเจอเกาะเจอเกาะโคตรดีเลยอะ
เดี๋ยวผมเข้าไปตีให้คุณตีสวย
โคตร เรียบร้อยได้ตีละอ้าตาย
ไม่ไม่
ดาบดีเกาะดี
ดับดีเกาะกาก
แต่เขาแต่เขามีเนี่ยเขามีเตียงอยู่นะ
ดับดีเกาะกาก
อืมไม่เป็นไรหรอกเราก็ฆ่าเขาไปเรื่อย
อืมเกาะดับดีเกาะกากจริงๆว่ะ
เอาผม เอาล่วงคุณเคนโดไม่ผมตาย
มาแล้ว ตายตาย
ๆผมเลือก
ชนะแล้วเย
โอ้โห โอ้ไม่
้
อะไรอ่ะที่โกงอ่ะ
ก็สำหรับนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เย้
subscribe ให้ช่องเราสบายด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยตรงนี้ออกไปก่อนที่ขวางโลกเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาทำสไลเดอร์ยักษ์แล้ว นี่นี่นี่ อุ้ยแล้วก็ spawn to กันมา ปรับตั้งค่า เป็น Bigify ตรงตรงตรง โหใหญ่ไปปะ อี คิว คุณ อี คิว ใหญ่ไปไหมอะ
ไหนโอ้
ใหญ่ไปไหมอะ
สไลเดอร์ยักษ์ ผมไม่ใหญ่ไปหรอกมั้ง